รับ น้ำ น้ำ smile smile smile
ไม่
ไม่พ่อ
ไม่
ไม่ แม่
ไล่ทุกคำได้หมดเลย
แม่ แม่แม่
แม่
แม่แม่แม่
แม่แม่แม่
พ่อ
อ่ะ
อ้า
ต้น
ไม่
ไม้
แผ่น
ดะ แผ่น
<laughs>
แผ่น สิง สิงโต เทวา ดา ต้น
ไม่
ไม้ กะ
ตาย
ตาย นก นก
นก นก
แค
บอก
หลับ
แครอทแครอท
เฮ้ย
จ๊ะ
จ้ะ
จ๊ะ
เล
กู
โก
เลโก
พ่อ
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 ปะปู
แม่ แม่ แม่แม่
หมดละ
แม่แม่
พ่อพ่อ
แอป เปิล
อืมอัพ
สีชม
ปู
พู ได้หมดเลย ได้หมดเลย พ่อ
Banana
นะ
บานาน่า
Banana
มัน
อ่า
กาดำใจ
ตาย
ดี อีสเตอร์ happy
ปี
Happy
พระอา พระอา ทิตย์
ดี
อะไร
แมงมุมขยุ่มหลังคา แมวกินปลาหมากัดกระพุ้ง ก้น มีอะไรอีกนะ
เก่งอ่ะ
นอนนอน นอนนอน ลืมละ
ลืมละ
จับปูดำ ขยำปูนา จับปูม้า
Go
คว้าปูทะเล สนุกจริงเอ้ยแล้วเลยนอนเปชะโอละเหนอนเปหลับ ไป
Bye.
แมงมุมขยุ่มหลังคาแม่กินปลาหมากัดกระพุ้งก้น
มีเปลี่ยนท่าด้วย กัน
จำจี้มะเขือเปาะแปะกระทะหน้าแว่นท้ายเรืออกแอนกะแท่นต้นกลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน อาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่อง
Pa pa.
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้อง อือ แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับ ตา
Pa pa pa.
มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกว้าว
Wow wow.
ทำตาลุก
Wow.
ว้าว
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเก่งอย่างเลย
Num.
ตบมือ
นม
Nam.
ปรบมือเก่งจังเลย
นม ตบมือกันเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองค่ะ
เอ้ ย
ว้าว เอียละเอีย
เอา
ลืมเอียเลยเอีย
อ่า
เอีย
เฮด
เอีย Head shoulder knee and toe knee and toe
เฮด
Head shoulder knee and toe knee and toe and eye and ear and mouth and nose Head shoulder
นี่
knee and toe เก่งมากเลยปรบมือ
เธอ เย่
Clap your
แฮ
hand
น
เอ้ยเก่งมากเลยพ่อ พ่อ
พ่ออ่ะ
พ่อ พ่อ
พ่อ โอ้โห